อีกแล้วโอ้เกลียดว่ะ
เล่นเซิร์ฟไหนเล่นเซิร์ฟไหนเล่นเซิร์ฟไหนอ่ะเล่นเซิร์ฟไหน เซิร์ฟไหน เล่นเซิร์ฟไหนนี่
โอ้โห
เล่นเซิร์ฟไหน
เล่นเหรอเล่นเหรอ จะเล่นเหรอ
เดี๋ยวไม่ได้แล้วไม่ไป
โอ้มันเป็นฝูงเลยห่าน
ไอ้
อู้เดี๋ยวนี่
โอ้ยอะไรทั้งหนาเนี่ยอะไรทั้งหนา
เออ ไอไอโฮสเคียนเนี่ย บอลอะ โปรอี
อ๋อ
อีจีเอ็นอะ
แม่แม่ซื้อโทรศัพท์ให้แม่เหลือให้ ก็ดี ก็ใช้ได้อยู่ เย้แม่ซื้อโทรศัพท์มาให้
ไอเอนี่ก็ไม่แน่เหมือนกัน
รุ่นอะไรเหรอแม่ แลมโบ้โอ้โทรศัพท์เล่นรุ่นแลมโบ้ แสดงว่าต้องมีไป
โอ้ยหืม
โอ้
ประมาณตัวนึงแล้ว
แม่งใช้หมัดห่าน
เฮ้ยส่วนห้องนี้
อ้าวเย้ทำไม
ที่หนึ่งเฉยเลย
มาเล่นมีดกันมา
ฮะ
สร้างห้องเล่นมีดกัน
ไม่เอาไม่เอา
สไนจบไหมสไน
เออสนายจะได้แค่มีดด้วยมา
มาสไน
มามามาพกก็ได้มา
นี่พี่สร้างห้องเอง
มามามา
คนหน้ามา
อ้าว ด่านมีด น้องโฟกมาฝั่งนี้น้องโฟกน้องโฟกมาฝั่งนี้น้องโฟก
เพื่อนทุกคนไปหลังเพื่อน
เดี๋ยว กดดีเฟกดเลย